แต่งตัวเสียงดังบ๊อกบ๊อกเลย คนเก่งเนี่ย แต่งตัวโชว์ครับ ขอให้ผู้ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ส่วนผู้รับก็มีแต่ความดีอกดีใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเปิดฉากมาแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆค่ะ ผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านได้สั่ง อาหาร เรยอนคานินมาให้กับบุญมีนะคะ เป็นอาหารสำหรับกันนิ่วของบุญมีเนาะ แม่กิ่งต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาบุญมี สั่งอาหารห่อใหญ่มาให้กับบุญมีเลยค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดทำสิ่งใด ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก็มีสุขภาพแข็งแรงค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกันต่อเลยนะคะ บุญมีนอนอ้อนแม่อีกแล้วครับ นอนอ้อนแม่ยามเย็นครับ หลังจากที่วันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้บ้านเรามีฝนตกแรงมากๆ แต่ว่าตกไม่นานมากนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนาะ ตกประมาณครึ่งชั่วโมงก็หยุดแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบุญมี บุญมีอ้อนแม่เหมือนเดิมครับ นอนอ้อนแม่เหมือนเดิมนะคะ มีความสุขมากครับ นอนแล้วแม่จับแม่กอดนะคะ แม่ลูบหัวให้ เดี๋ยวนี้รู้จักเรียกแม่เก่งแล้วนะคะ เรียกแม่เก่งแล้ว บางทีนอนนอนไปบ่ายๆก็เรียกแม่นะคะ เรียกอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ แต่เขาก็จะชอบเรียกแม่มากขึ้นค่ะ หลังจากที่หายป่วยกลับมาคราวนี้ นอนกอดตุ๊กตาครับ ตุ๊กตาเป็นของคู่กันกับเขานะคะ แม่กิ่งก็จะเอาก็ตุ๊กตาให้เขานอนกอดตลอดนะคะ เพราะว่าอะไรเขาจะได้ไม่นอนสะดุ้งเนาะ และเดี๋ยวยังไงมาดูสตูลคนสวยต่อเลยนะคะ ดูท่านอนลูกสาวนะคะ ยึดครองเก้าอี้ที่แม่ได้มีเวลานั่งพักนะคะ แต่นางยึดครองแล้วค่ะ นางยึดครองแล้วก็นอนแบบนี้ เห็นลูกนอนแบบนี้แม่ก็ไปแย่งนั่งไม่ได้นะคะ แม่ก็ต้องนั่งกับพื้นรอจนกว่าเขาจะตื่นเนาะ ส่วนสตูลน้อยก็นอนอยู่ข้างๆแม่เนี่ยค่ะ ว้าย คนสวยของเรา อะไรลูก อุ้ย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  จริงๆเก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้ที่แม่จะต้องนั่งพักนะคะแต่พอดีแม่กิ่งเห็นสตูลเขานอนอยู่แม่กิ่งก็เลยไม่อยากจะปลุกลูกก็ปล่อยให้เขานอนไปนะคะ ปล่อยให้เขานอนไปแม่ก็นั่งกับพื้นเอา พอนั่งกับพื้นเสร็จก็เนี่ยค่ะก็เอามุนมีมานั่งนอนพิงที่ขาที่ตักเนาะ นอนนานเลยนะคะคนสวยของเราเนี่ยวันนี้นอนนานเลย อากาศดีใช่ไหมลูก อากาศดีส่วนทางโน้นก็เหมือนกันนะคะ ทองพูนกับทองทวี ตื่นมาก็แต่งตัวเลยคนสวยนะ คนสวยตื่นมาแต่งตัวเลยค่ะ มีนอนหลายท่านะคะท่านอนน่ารักน่าเอ็นดูเขาเวลานอนหลับ หน้าตายังมุทู่มุทู่อยู่นะคะยังไม่ตื่นดี ส่วนในบ้านนะคะ ในบ้านพอแม่เดินเข้าไปในบ้านก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ พากันนอนอยู่ที่ไหนก็จะตื่นมากันนะคะตื่นมา พอมาเสร็จก็มาคอเคลียร์คอเคลียร์แล้วก็มา ปั่นป่วนกันแบบนี้ค่ะเดินสวนสนามกันนะคะเดินสวนสนามกัน ตกเย็นมาเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะพากันแบบว่านอนช่วงบ่ายๆเนาะ นอนตื่นมาพอแม่เข้าบ้าน ก็จะเป็นสภาพนี้ พากันตื่นมารับแม่นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนกัน วันนี้อากาศดีใช่ไหมลูก วันนี้อากาศดีฝนตก ช่วงเช้าก็แดดเปรี้ยงนะคะบ้านแม่กิ่ง แต่พอตกบ่ายๆมาเป็นอึมครึมอึมครึม แล้วก็มาตกเอาตอนเย็นเนี่ยค่ะ วันนี้บ้านท่านใดบ้านพ่อแม่ท่านใดฝนตกไหมคะ วันนี้มีฝนตกกันไหมคะแต่บ้านเราฝนตกค่ะ ฝนตกก็ดีแล้วเนาะอากาศจะได้ไม่ร้อนมาก เด็กๆตระกูลทองก็จะมีแต่เนี่ยค่ะเดินสวนสนามให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็น ได้ดู แล้วก็นั่งตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ บางท่านก็บอก จำลูกแม่กิ่ง ไม่ค่อยได้เลย จำได้แต่บุญมีอะไรอย่างเงี้ยบุญมีกับสตูลเพราะว่าบุญมีกับสตูลแม่กิ่งจะพูดถึงบ่อยเนาะแต่แม่กิ่งก็เข้าใจค่ะไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ แม่กิ่งก็เคยคิดว่าแม่กิ่งจะจำไม่ได้แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแม่กิ่งก็จำได้นะคะ อันนี้นำชัยครับ นำชัย พากันนั่งแต่งตัวพอตื่นมาก็จะพากันนั่งแต่งตัวแบบนี้ค่ะ ยืดเส้นยืดสายแต่งตัวกัน อันนี้สตางค์กับพี่ทองหยิบนะคะสตางค์กับพี่ทองหยิบ อันนี้เสือน้อยค่ะ สายทาน สายทานกับพี่นะคะสายทานกับสายน้ำ แล้วก็สายฝน สามพี่น้องเขา สายลมไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะคะ เสือของเราตอนนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะ อันนี้ทองพูนครับ ทองพูนตัวตึงครับ ถึงจะตึงแต่ก็น่ารักนะคะเขาก็มีความน่ารักมากมาย ในแบบฉบับของเขาค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปดูเด็กหลังบ้านกันต่อเลยนะคะเด็กหลังบ้านวันนี้ก็มาส่งความน่ารักเช่นกันค่ะเปิดฉากมาเด็กหลังบ้านก็นำโชคครับ นำโชคมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ครับ พุงป่องพุงป้อมเลยนะคะนำโชคตอนนี้ท้องแน่นมาก แล้วกลุ่มนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนกันอยู่ข้างบนซะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มแม่ลูกเขานะคะ และข้างล่างนี่ใครทองสร้อยกับทองเอก เดินสวนสนามกัน ลาเต้ด้วย เด็กหลังบ้านก็มีความสุขดีนะคะส่วนอันนี้ดำน้อยทองสุก ก็ตามแม่แต่เหมือนเดิมค่ะวิ่งตามแม่เหมือนเดิม แม่เดินไปไหนก็ต๊อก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 วิ่งตามแม่เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆหลังบ้านก็มีความสุขดีนะคะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคนสบายดีอันนี้พี่ทิวครับ อันนี้ทองกวาวค่ะ ทองกวาวก็อ้อนแม่เหมือนกัน แมวเปิดน่ารักไหมคะ แมวเปิดทองกวาวน่ารักไหมคะ อันนี้ชองกับนำโชค งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ